อีกบุดลกระซีได้เห็นพล,ลเมืองทางประเทศลาวเพิ่มขึ้นมาเป็นสิบล้านคนในใบใบนี่แหละสบายดีพ่อแม่พี่น้องที่อยู่เมืองลาวและอยู่ตั้งประเทศและก็สบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC ดังฟังไทเปริร์สุข ού, สุสกุลมีเพศเป็นเรื่องได้ออกมาเปิดเผยถึงอ่าที่เจ้าหน้าที่ตำวรวจลาวและกการกระทรวงตั้งประเทศนะกำลังหาได้ได้ด้วยการเฮ็ดพาสปอร์ตให้กับกุ้มคนจีนนะ ที่เข้ายู่ลราด้วยการปลอมแปลงข้อมูลค,คนลรานะซึ่งพวกเจ้าหน้าที่นี่ได้เฮ็ดแบบนี้มาโดนแล้วนะและก็ยังได้มีออกมาเปิดเผยข้อมูลว่านะ่ะเป็นคนที่หนีดคดีมาจากประเทศจีนมะและก็ลักลอบเข้ายู่ประเทศเราเพื่อสร้างตัวตนไม่โดยการซื้อจ้างเจ้าหน้าที่ลราเพื่อปลอมแปลงตัวตนนะเป็นคนลราด้วยการเฮ็ดบัตรประจำตัวและก็พัสปอร์ตนะของ ประเทศเราเองนะเพศเดียวมาเปิดเผยในยการเป็นเพศเจ้าเก้าเจ้าเดิมนะเพศของผู้ละนะจูเซฟนะตามข้อมูลรายงานนะที่พวกนี้ได้พาสปอร์ตมากะแน,น่นอนว่าคงจะหนีบพูนแหละว่าเจ้าหน้าที่ที่เห็ุแบบนี้กะคงจะถึกซื้อจ้างนะถ้าเกิดว่ามันเป็นเรื่องแท่นะ เจ้าหน,น้าที่ควรเข้าไปกวดสอบนะเจ้าหน,น้าที่ควรเข้าไปเบิงว่าแท้หรือว่าปลอมนะแต่ว่าถ้าเกิดเรื่องนี้เป็นเรื่องเท้นะต้องกวดสอบมาตั้งขั้นนายบ้านลดนะนายบ้านเรื่องพวกนี้นะขั้นตอนการเฮ็ดนะเฮ็ดบัตรประจำตัวหรือพาสปอร์ตขั้นแรกนะ ต้องมีสัม,มโนครัวตัวเลขนะหรือว่าทางฟั่งไทยนั้นเอิญว่า,าใบทะเบียนราชนะหรือว่าสมุดเนีองก็สมุดบ้านบอกการเฮ็ดปุ้มสำม,มโนครัวนะมันต้องมีการเซ็นบ้านเซ็นเมืองในบ้านต้องเอาพวกจีนพวกนี้เข้าไปอยู่ในบ้านก่อน เสร็จแล้วนายบ้านจะให้เอกสารนะแล้วเอาเอกสารนั่นไปยั่งเยินตัวตนไปแล่นหาแขงหาเมืองหาเขตก่อนนะคะเขตแล้วก็ขึ้นเมืองนะขึ้นเมืองแล้วนะทางเมืองต้องเฮ็ดปึ้มสมนกกวให้นะลังจากเฮ็ดปึ้มสมนกวให้แล้วเนาะ ต้องไปเฮ็ดบัตรประจำตัวขั้นตอนการเฮ็ดประจำตัวก็ต้องเล่นผ่านบ้านผ่านเมืองเซน็นทุกย่้งนะนับตั้งแต่นายบ้านนะขั้นตอนนายบ้านแหละกับขบวนการขั้นบ้านขึ้นไปเลยนะพูดเละนะจําหอดเมืองคือเก้กาแล้วเอาเอกสารพวกนั้นไปนะไปเมืองให้เขาเฮ็ดให้บัตรประชาชนคนลาวนะด้วยการที่มีการมีลายเซ็นจากบ้านจาก ขั้นบ้านขั้นเมืองขั้นแข่งไปนะพอแล้วขั้นตอนพวกนี้นะได้บัตรประจาตัวมาแล้วขั้นตอนต่อไปเฮ็ดพาสปอร์ตซื้อใบฟอร์มมานะใยย,ยืนจากนายบ้านอีกมาเนี่ะใยยืนจากนายบ้านนะเมื่อก่อนเขามีอาการเซ็นจากจ้าเมืองจากเมืองจากแข่งนะตำรวจเจ้าหน้าที่นะแต่วยวนี้พวม,มีมีการใยยืนนั่นแหละนะไปซื้อฟอร์มติดหูปัดแล้วไปอ่ะ,อะไปยืน่น เอาไปยื่นแต่การยื่นเฮดบัตรประจาตัวนี่เฮดพาสปอร์ตนี่มันกะขั้นตอนมันก็ค่อนข้างจะยากนะถ้าเกิดเราเป็นต่างชาตินะถ้าเกิดเา้าไ,ได้ภาษาลาวเพราะว่าจะมีการสัมภาษณ์ะปในนั้นนะนะถ้าเกิดพวกนี้นะเฮ็ดกันเป็นขบวนเป็นก้อนเป็นกุ้มกันนะควรเอาออกวัดน,นะแล้วก็ควรไปกดโซบมาพวกจีนพวกนี้นะ เขาได้สัญชาติได้พาสปอร์ตนี่ได้มาอย่างใดนะเพราะว่าประเทศใดก็ยาก่อนจะได้สัญชาติได้ได้พาสปอร์ตนี่เขาต้องมีผลงานอยู่ประเทศนั้นขั้นต่ำห้ปีขึ้นไปนะต้องมีเวียกเคสนะประกอบอาชีพเป็นของตัวเองนะมีเงินเดือนนะและทีแ่แน่ๆก,ก็คือเขามีคดีความบ่นนะเพราะว่าคนที่มีคดีความเขาจะบอ่ให้สัญชาติแห้งได้ข่าวว่า กุ้มคนจีนพวกนี้เขาเป็นคนที่หนีคดีมาจากประเทศจีนเองมันก็จะบสามารถให้สัญชาติได้นะในซื้อนี่ก็มีพุงซับวงดารานะมีแสงเพชรนี่นะมีสมซีนะซื้อนะซื้อแต่ละคนแต่ที่แน่ๆันหน้าตาบผมเลาจาจักหน่อยนะ บมีเลยนะบ่ใกล้เคียงน่าจะไปกดสอบนะเจ้าหน้าที่ทางฝั่งลาวนะเข้าไปกดสอบเพราะว่าถ้าเกิดป้อยปาเรื่องนี้ไว้นะป้อยให้พวกที่เฮ็ดพิดกฎหมายได้ใจเฮ็ดแบบเอาคนที่มันมีคดีเข้ามาอยู่ในประเทศลาวผลเสียหายที่จะตามมากลวงหลายมหาศาลนะคนที่เขาจะ อยู่ประเทศเราได้มันต้องได้ภาษาประเทศเราวัฒนธรรมมาอยู่โบตั๋มก็ห้าปีต้องมีบบมีคดีต้องเฮ็ดกลมดีให้กับประเทศเราขเขาเฮ็ดอย่างเพื่อประเทศเราได้เสียภาษีถูกต้องตามกฎหมายบอนะเรื่องนี้มันต้องครบมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนบบเม่นว่าอันเขาจะให้เงินมาเท่าไหร่ก็เอาไปตามที่เขาบอกนะเขาบอกว่า ตามรายงานข่าวนะออกมาบอกว่าเขาขายสัญชาตินี้ให้กับคนตั้งชาติเช่นคนจีนและกับคนเวียดนามสันั้นเราจะเห็นคนจีนกับคนเวียดนามถือครองสัญชาติลาวแล้วก็มีบัตรประโณมในพาสปอร์ตของคนลาวลายที่สุดเลยนะตอนนี้นะยังตั้มนี่เขาจเทือนนึงหันถึงว่าเป็นมืนอยู่ไอโซลาสหรัฐนะที่ได้สัญชาติและกับพาสปอร์ตลาวมานะแล้วก็ แน่นอนนะถ้าเกิดเขาเฮ็ดเรื่องพวกนี้ได้ก็ต้องผู้มีอํานาจอยู่ประเทศลาวเป็นคนเซน็นเป็นคนยินยอมให้เขาเฮ็ดนะเฮ็ดพาสปอร์ตในประเทศลาวสาหรับคนมีเงินนะขอเพียงแต่มีฮูบนะและก็บางเงินมัดจํในหน้าขอจัดการให้เบิดทุกอย่างโดยประจาเป็นต้องไปสัมภาษณ์เลยต้องให้เจ้าได้ภาษาหรือว่าบ่าได้ภาษานะกับเ่าได้มีความหมายเยี่นะ ถ้าเกิดเจ้ามีเงินนะเป็นขายเป็นการขายซาดที่แท้รู้เป็นการการขายซาดที่ให้กับกุ้มคนพวกนี้อนาคตข้างหน้านี่คือถ้าเกิดกุ้มคนพวกนี้ไปสร้างเรื่องหรือสร้างวิลกรรมอยู่นอกประเทศประเทศกระส,ส,สือเสียเสียงยอ้อนเพราะอย่างพาสปอร์ตคนลาวดิวนะพาสปอร์ตคนลาวสัชาติลาวคนนะ่ะหน้าตาจีน บ้าลาวเด้ว่บ้าลาวโบได้อีกนะปัญหาที่ตามมาและเป็นอย่างข้าวออากคึกคมนักหนานะแต่ว่าทางการเรากับโบได้มีการออกมารายงานข้าวหรือว่าเอกามาตอบโต้ว่วาแท้จริงหรือปลอมในใดโบได้มีการก็สอบเงียบคือเก้าปั่นเพื่อะผีประซารเราเงียบบบม,มีเสียงสีสันอย่างเลยนะอยากให้เจ้าหน้าที่นะออกลงไปกวัดชอบเบิกนะก่อนมันจะมีการแพร่กระจายหลายขึ้นเกิดขึ้น ไหลไปกว่านี้นะฝากด้อเจ้าหน้าที่ประเทศลาวลองเข้าไปกวดชอบเปิ่งนะวัดแท้หรือเปลอมกวดตั้งแต่ขั้นบ้านขึ้นไปถ้าแม่นแท่นะ